สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ แปด กุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันพฤหัสนี้ มีมาฝาก สาม อี พี สาม ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง อันตันยาสปอร์เจอกับเปซิกตัส ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองผู้ดูแฮนดิแคป อันตันยาสปอร์กับเปซิกตัส ศึกตุรกีคัพนะ เกมบอลถ้วย แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนสี่สิบห้า สนนราคาให้ทีมเยือนเปซิกตัสบุกมาต่อที่เสมอ แสดงให้เห็นว่าวันนี้ไม่ใช่งานง่ายนะครับ เพราะเปซิกตัสเนี่ยแน่นอน แค่เรื่องของชื่อชั้นทีม พวกเขาเป็นทีมดังทีมใหญ่ประจำตุรกีอยู่แล้ว แต่วันนี้บุกมาเยือนต่อแค่น้ำ มันแสดงให้เห็นเลยว่าคู่แข่งอย่างอันตันยาสปอร์เกมเนี้ย ไม่ง่ายไม่หมูโดยเฉพาะการลงเล่นในบ้าน เริ่มต้นเหมือนเดิมครับ เกมบอลถ้วย แต่ก็ควรไปส่องตารางลีกก่อน ไปดูในตารางลีกซิว่าอันตันยาสปอร์มันอยู่ตรงไหน อันตันยาสปอร์ครับ อ๋อ เจอแล้วครับ อันตันยาสปอร์เป็นทีมอันดับที่เจ็ด ของตารางครับ มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนน ก็ถือว่าเป็นทีม กลุ่มเลขตัวเดียว ที่สำคัญอันตันยาสปอร์ มี สามสิบสี่ คะแนน โอ้ คะแนนต่างจากเปซิกตัสแค่ ห้า คะแนนเท่านั้นนะ เพราะเปซิกตัสนั้นอยู่อันดับที่สาม ดูเหมือนจะเป็นทีมกลุ่มนำนะ อยู่อันดับที่สามเลยเหรอเปซิกตัส ใช่ แต่ สองทีมนำเฟเนบาเช่กับกาลานะเขามี หกสิบสาม เปซิกตัสมีแค่ สามสิบเก้า เพราะนั้นเปซิกตัสจะไปเรียกว่าเป็นกลุ่มนำ รวมกับเฟเนบาเช่กับกาลาไม่ได้ ต้องเรียกว่าเป็นกลุ่มที่สองของตาราง ก็คือกลุ่มเดียวกับอันตันยาสปอร์นี่แหละ คือกลุ่มเลขสามนะ ผมใช้คำว่ากลุ่มเลขสามเหมือนกัน โดยที่เปซิกตัสเนี่ยเป็นหัวของกลุ่มนี้ มี สามสิบเก้า อยู่อันดับที่สาม ส่วนอันตันยาสปอร์เนี่ย ก็ขยับลงมานะ ไล่เรียงลงมาประมาณสัก สามสี่ ทีม นะครับ ก็มาเจอกันเกมนี้ก็เลยดูไม่ง่ายละแน่นอน เกมบอลถ้วยด้วยตัดสินกันใน เก้าสิบ นาที เพราะว่าดูจากในตารางแล้ว เฮ้ย พอพัดพอเหวี่ยงนะ เกมนี้รู้แล้ว ทำไมเปซิกตัสถึงต่อแค่น้ำ มันไม่ใช่งานง่ายอ่ะ มันไม่ใช่งานง่ายจริงๆ ลุยต่อ ผลงานห้าเกมหลังสุดของอันตันยาสปอร์ ชนะสอง เสมอสอง แพ้หนึ่ง เกมเดียวที่แพ้แพ้ใครครับ แพ้เฟเนบาเช่ ทีมลุ้นแชมป์ลีก นะเพราะนั้นไม่แปลกที่จะแพ้ ที่เหลือก็ถือว่าสู้ได้ นะทีมระดับใกล้ๆกันไม่ห่างไม่ไม่ต่างกันสู้ได้ แต่อะไรก็ตามการลงทุนดูจะ เฉยๆนะ กำไรแค่เกมเดียวเองอะ เจ้าสองเกมขาดทุนเกมครึ่ง ห่างลบกบหนี้แล้วก็ยังยืนแดนบวกฟักเนื้อนะเพียงแต่ว่าเจ็บไม่หนักเจ็บไม่มาก นะเพราะเสียแค่ครึ่งเดียว นะแต่ในภาพรวมนะผลงานโอเค อย่างน้อยที่สุดก็เหนียวแน่นแพ้ยากเพราะเกมที่แพ้ก็แพ้กับทีมนำทีมใหญ่ ส่วนเบซิกตัสล่ะ อยู่อันดับที่สามชื่อชั้นดีดี ห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง ก็ดูไม่โอเคเท่าไหร่นะกลางๆเฉยๆ นะครับ เกมที่ชนะสองเกม เกมนึงคือชนะแทบซอนสปอร์อันนี้ดูดียอมรับว่าดูดี ชนะทีมที่มีชื่อไม่ธรรมดาอย่างแทบแทบซอนสปอร์ได้ แต่เกมนึงที่ชนะเนี่ยก็เป็นการชนะ ในรายการนี้แหละรอบก่อนนะทีม เอ่อเป็นรองนะ อี ยู Sport นะครับก็ คงไม่ได้อะไรนักหนา การลงทุนก็กำไรสองเกมขาดทุนสามเกม ห่างลบกบหนี้แล้วก็ยืนแดนลบ ถ้าพูดกันแบบตรงๆนะลบกว่าอันตยาสปอร์ด้วยซ้ำ ทั้งที่บวกต้องสองเกม แต่ยาสปอร์นะเขาหนักกว่าเจ้าสองเกมไง เพราะนั้นบอกเลยว่าผลงาน ผลงานโอเคด้วยกันทั้งคู่หมายถึงว่าเท่าๆกัน อย่าใช้คำว่าโอเคใช้ว่าเท่าๆกัน การลงทุนขาดทุนเหมือนกันมากน้อยต่างกันนิดหน่อย แต่ แต่ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือ การลงเล่นในบ้านของอันตยาสปอร์ ที่ดูเหนียวแน่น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 แข็งแกร่งแพ้ยาก ในขณะที่เป็นซัดทีมเยือนเกมเยือน ยังต้องกังวลให้มากนะครับไม่ง่าย ไม่ง่ายที่บุกเอาชนะได้ในเกมนี้ การเจอกันห้าเกมหลังสุดมันก็ฟ้องไม่ง่ายครับเพราะว่าเปตัสเอาชนะได้แค่เกมเดียว อันตยาสปอร์ก็เอาชนะเปตัสได้เกมเดียวเหมือนกันที่เหลือเสมอหมดเลย อืมนี่คือ ผลงานการเจอกันครับยิ่งตอกย้ำว่าทำไมราคาจะมีแค่น้ำ เพราะนั้นนี่มันคือเกมบอลถ้วยอันตยาสปอร์กับเปตัสไล่เรียงข้อมูลพื้นฐานมาให้ท่านรับรับทราบ รู้ไว้ใช่ว่าเอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับไล่ตั้งแต่ ตารางลีก ผลงานห้าเกม สอง สองทีมสองทีม การลงทุนของทั้งสองทีมการเจอกันเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะ ไปต่อ ส่องพูดูแฮนดิแคปกัน เจ้าทั้งห้ารายเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอืมลิ้นแข็งแข็ง เจ้าทั้งห้ารายในส่วนของราคาพู พวกเขาอย่างแรกเลยนะที่ปรับสุดเลยนะคือพวกเขาไม่เชื่อใจเปซิกตัส พวกเขาไม่กลัวทีมใหญ่ ทีมเยือนอย่างเปซิกตัสห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย พวกเขา เชื่อในอัตยาสปอร์ เป็นเสียงข้างมากสี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลง ช่องเสมอขึ้นสามลงสองเพราะนั้นตัวภูกับเจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับอัตยาสปอร์ชบ้าน แฮนดิแคปเป็นราคาเสมอเปซิกตัส ราคานี้ สี่จากห้า ปรับราคาลดลงในช่องบอลรองเจ้าบ้านอันตยาสปอร์ สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องบอลต่อเป็นสตั๊ด นี่ขนาดต่อกันแค่น้ำนะ เจ้ายังเชื่อใจทีมเจ้าบ้านมากกว่าเลย นะทั้งภูทั้งแฮนดิแคปเชื่อใจเจ้าบ้านทั้งคู่ นี่เป็นรองแค่น้ำนะ น่าเสียดายแหมถ้าถ้า ไปสตั๊ดต่อแพงสักนิดนะ เป็นปอปลาลบห้านะแหมจะแจ่มมากเลย แต่เอาละแค่นี้ภูก็ชี้ชัดแฮนดิแคปก็ชี้ชัดแล้ว บวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ รวมกับการเป็นเจ้าบ้านด้วย มองว่าอย่างน้อยที่สุด อันตัญญาสปอร์ไม่สมควรจะแพ้คาบ้าน ถ้าเอาเสมอเอ่อถ้าเอาชนะไม่ได้ ก็ควรจะมีผลเสมอเป็นอย่างน้อย นี่คือความคิดของของบอลโอเคนะ จากที่ดูข้อมูลมาทั้งหมด เพราะนั้นบอลโอเคตัวนี้เลือกสวนรอง เลือกสวนรองอันตัญญาสปอร์เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง ใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ นะเป็นเกมบอลถ้วยนะ สวนรองอันตัญญาสปอร์ครับ ย้ำเลยว่า จะไม่แพ้เป็นพื้น ลุ้นว่าจะเอาชนะเป็นตาได้หรือเปล่าเท่านั้น มั่นใจอย่างนี้ จัดไปครับสำหรับบอลโอเคตัวแรก สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี สอง ยังไม่ได้รับฟัง อี พี สาม ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนนะครับค่ำคืนวันนี้ซะส่วนใหญ่ จะเป็นเกมบอลถ้วยนะพวกคับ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 จ้าจ้าจ่ายจ่ายเต็มไปหมดเลย แต่ต้องระแวดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าการเล่นบอลถ้วยเนี่ย แล้วไม่ใช่ถ้วยใหญ่ในยุโรปเนี่ย ก็จะมีการ rotation ทีมนู่นนี่นั่นบ้าง อาจจะต้องระแวดระวังลงทุนกันลดลดระดับลงมานิดนึง นะลดระดับลงมานิดนึงนะเพื่อความปลอดภัย ขอให้พวกเราโชคดี เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ